บุญคุณพ่อแม่นี่รักเอิ่งธรณี ไผผู้น้องแย่งนกหากสีเฮืองเมื่อหนากตัญญูกตเวทีเรียกขอ ไผลืมพระคุณท่านหากินบ่เจริญ
เอาใส่ละลายแขนนั่นน่ะเอามาในถุงมือ นั่นน่ะนั่น
พร้อมแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนสักครู่ สักครู่ อ้าว ลูกก้มกราบพ่อแม่ลงคนละ กราบลง
เออเอา
สามเทื่อเด้
เออ ถือขันดอกไม้ก่อนเออเอา มาถือขันดอกไม้ก่อนจะเข้า บรรยากาศเป็น
ถือขันดอกไม้
อ่าพร้อมเนาะ
อืม
อาตั้งนะโมเด้อ
จับสอง
ลูกเต้า นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ออกตามเรื่อง แต่ว่าภาษา ข้าพเจ้าขอบูชา
โอ้บอกแต่เดี๋ยวแรก เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเพิ่นเอายาวเลย
น้ำสี ท่านผู้รู้ให้ความหมายไว้เป็นอย่างๆดังนี้หนึ่ง น้ำกินได้แก่น้ำในโอ่งที่ใส่ดื่มจะต้องไม่แห้งหรือขาดโอ่ง ถ้าขาด แสดงว่าผู้ยิ่งบ้านนี้ขาดคุณสมบัติ น้ำที่สอง น้ำใส่ได้แก่น้ำที่ตักใส่ตุ่มไว้ เพื่อใส่เช่นล้างถ้วยล้างจานล้างข้าว ล้างห้องน้ำอาบน้ำอาบ และใส่เพื่ออื่นๆถ้าปล่อยให้น้ำเหล่านี้ขาดตุ่มแสดงว่าผู้ยิ่งบ้านนี้ขาดคุณสมบัติ
ไหนเอาข้าว
เอาข้อยก็ถามให้อยู่เด้บ่เอาบ่ข้อยก็ยังว่านี่
เบิ่งแหน่
ว่างเรียงรายมันถูก
เข้าใจอยู่นับเบิ่งก่อน สิบใบสิบใบนะ เอาสิบเอาสิบ
นับสิบใบก็เรียงโลด นับสิบใบถึงยี่สิบก็ว่าง
บ่บ่เอาสิบ มันเท่าไหร่เบิ่งซะก่อน
เออว่างเป็น เป็นวงเป็นวงไปเลย
เออนับเบิ่งซะก่อนเขาไปเรียกเอาก็ได้ดอกบ่ยาก
อ่าให้ เพิ่นนับแล้วแหละบาดนี้เฮาบ่ต้องถามให้เพิ่นดอก
นี่ดอกไม้ดอกตอกว่าแล้วเนาะเอาดอกไม้มาห้อยซะก่อน
เออเรียงแบบนั้นล่ะนั่นเรียง
ใน ในหน้า
เลี้ยงมันจอดกัน
เอาอย่าอวยหัวมาทั้ง
ปีไม่ได้
เอออวยไป
ให้กล้องดักสิเพิ่นเนาะ นั่งไงนั่ง
จับใจเลี้ยงเป็นวงกลมเลย
เออ
เออเลี้ยงให้จอดกันวงกลมเลย
ถอยหลุดบ่เฮาถามให้เพิ่นแล้วแล้วก็ถอยหลุดบัดนี้ ย่านเพิ่นบ่ได้ค่าดอง
เอาพวกเจ้าเอาพวกน้องกัน
จะไปตัวงานน้ำขุนมานะ คนโป้งเงินหรอพ่อ
เขาออกจากถุงที่ละคนเขาออกจาก
เนี่ย คุณอาจจะได้
หมดแล้ว ว่าวางกล้องก่อนเลี้ยง
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
เอ้ย
แล้วสิมาประคบอีกแล้วดิ
นั่นแหละ
หนึ่งแสนขาดองแสนหนึ่ง
หัวเสียนอยู่แต่วางวางกล้องไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวเลี้ยง
จ้า นับไป
อ่า
เอาไปไปไป
เจ้าบ่ฮู้เด้เจ้าเลี้ยงเลยเจ้าบ่ฮู้ได้ว่าเจ้าเท่าไหร่ นับเป็นกองไปสิบกองก่อน
เอาบอกหลายคนบอกเนาะ เอาไว้ไว้ไว้
นับบ่ยากเนาะ
ผูกแขนพาม บ่ อันนี้เพิ่นบอกพายสายมาผูกแขนพามเพิ่นยังว่า
จ้าแม่ผูกเอาไผเอาคือจ้าผูกทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายจ้า
อ้าวจูงกันเขา เออเงินเว้ย
นั่นน่ะไพ่บักเกเลยโอ้ยหลักป่านี่
ว่ามันจะเมน
เก็บใส่กระเป๋าเด้ออย่าไปซ่าไปหัน
เออ
เสียจะดอกแล้ววะ
นี่นะนี่ อ๋อนี่นะก็มัน โอ้ยเดี๋ยวเลยคนมันต้องค่าย เดี่ยวเลยก็ผ่านเลยว่ะ เออ มาหน่อยเอ้า
ข่อยมาพี่มาขอคนที่ข่อยไปต่อคุณอุบล ไปงานแต่งต่ออยู่คุณ